สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคน สวัสดีชาว YouTube นะกันเนาะ เจอกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้มาทำงานเนาะ ยังไม่มีเวลาไปเลย หิมะเพิ่งละลายเดี๋ยวตอนเย็นไปใส่กัน นี่มาทำอะไรเลย นี่ครับวันนี้หนุ่มพิโลกได้มาทำเฮาใหม่นะทุกคน วันนี้จะให้มาดูอะไร นกพิราบเกาหลีมั้งไม่รู้จักเหมือนกัน ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู เอา นี่ครับ ทุกคนเคยเห็นไหม มันคือนกอะไรครับเนี่ย สวยนะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยครับ มันเขาเรียกนกอะไร เขาเลี้ยงนะกับคนเกาหลีเขาเลี้ยงไว้ นี่ งานเป็นสีขาว สีขาวก็มี แต่เอ๊ะ มี5ตัวนะทุกคน มีไก่ ต๊อก บ้านผมเรียกไก่ต๊อกอะ ไม่รู้ว่าบ้านทุกคนเขาเรียกไก่อะไรนะ อยากได้ไหมทุกคน สวยไหมครับ <coughs> นี่ก็มี5ตัว ไอตัวนี้ไอตัวนี้นี่ตัวนี้เก่งเก่งไอตัวนี้ มีครบเลย ไอเจ้านี่ก็มี <laughs> เป็นครับน่ารักไหมทุกคน อยากได้ตัวไหนเอ่ย นี่ อันนะทุกคน เดี๋ยวไว้ตอนเย็นเราไปใส่บ่วงกันใหม่เพราะช่วงนี้อากาศมันเริ่มร้อนแล้ว หิมะละลายแล้วครับ แล้วหนุ่มพิโลกขอตัวทำงานก่อนเนาะ อยากได้ตัวไหนชี้บอกมาเลยคอมเมนต์มาเลยว่ามันชื่ออะไรผมไม่รู้จักเหมือนกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเลิกงานนะทุกคน เดี๋ยวหนุ่มพิโลกขอตัวไปทำงานก่อนครับได้เวลาแล้ว เอาไว้เจอกันตอนเย็นนะทุกคน มาต่อกันเลยทุกคน เลิกงานแล้ว ใส่บ่วงกัน ใส่บ่วงใส่บ่วง ละลายหมดแล้วครับ แต่เละ เดี๋ยวผมให้ดู ยังไงทุกคนได้ดูนกกันไหม ถ้าคนไหนรู้ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยนะครับมันชื่อนกอะไร มันสวยมากทุกคน นกเขา ไม่ใช่นกเขาผมว่ามันนกพิราบอะ ไม่รู้จักไม่เคยเห็น มาใส่บ่วงกันต่อเลยหลังเลิกงาน ไอ้หลังเนี้ยผมไม่รู้ว่าตัวอะไรมันเตะนะทุกคน ล้มดีจริงๆเลย แต่แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอใส่บ่วงแป๊บหนึ่ง เอาครับ ใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามันเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย ละลายเพิ่งละลายครับเนี่ย เพิ่งละลายได้2 วัน เมื่อวานว่าจะออกมาใส่เลยก็รอให้มันชัวร์ๆก่อน โอ้ยเละผมไม่มีบูทเนี่ย บูทผมหายทุกคน อันนี้ก็ล้ม โอเคครับ หลังที่2ผ่านไป นี่ไปทางไหนได้มีแต่ที่เละๆผมจะเดินผ่าไปนี่แหละ จะเดินลุยไปนี่แหละ วันนี้ไม่ได้มายามนะทุกคน มาใส่ใหม่ นั้นหิมะตก หิมะตกมันก็เลยบ่วงมันก็เลยลูด แต่บางหลังบ่วงมันก็ยังคาอยู่ก็มาลุ้นกันว่า มันมีตัวไหม <laughs> สองหลังผ่านไปแล้ว ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ เอาของผมไปกินอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใส่ใหม่ เดี๋ยวขอตัวใส่แป๊บนึงนะทุกคน เอานะทุกคนเสร็จแล้วครับ เนี่ยทุกคนเอาไปลองดักดูนะห่างจากพื้นก็ประมาณ4 นิ้ว 5 นิ้วเราเนี่ยฝ่ามือนึง เนาะเอาไปลองดักดูกันครับ เผื่อได้กับข้าวเนาะทุกคน อุ้ย น้ำเกาะ ดูหลังต่อไปกันครับ หลุดทุกหลัง เพราะหิมะมันตกนะทุกคน มันก็เลยหลุด หิมะมันมาถมมัน ลองดักดูกันนะทุกคน ลองเอาไปดักดูกันนะครับ เผื่อได้ตัวเนาะ อุ้ย ไม่ได้เอาขากล้องมา ไม่ได้เอามาเลิกงานก็เลยเลยมาเลยครับทุกคน เลยพามาทุกคนมาใส่บ่วงกัน ละลายได้2 วันละ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวใส่บ่วงแป๊บนึงทุกคน นะครับ เสร็จแล้วทุกคน อันนั้นไม่รูด เหลืออีก3 หลัง เอาต่อกันเลยนะทุกคน เมื่อกี้โทรศัพท์เข้า ก็เลยตัดไป แม่บ้านโทรถามว่าเลิกงานยัง กลับคนละคันเนาะ ผมเท่าแก่มาส่ง ก็เลยได้กลับไวหน่อยนึง แม่บ้านนั่น เท่าแก่อีกคนนึง เละไม่มีรองเท้าบูท มาเริ่มลุ้นกันใหม่นะทุกคน มาลุ้นไปด้วยกันครับ ละลายหมดแล้ว ละลายหมดกันเละตอนนี้ หลุดนะทุกคน แป๊บนึงครับ ขอตัวใส่แป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย น้ำ หลังเนี่ย ดูสิ นี่ก็โดนขโมยกิน เอาลูดเห็นไหมมันเล่นลูดทุกหลังเลยทุกคน แป๊บนึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผมกลัวอย่างเดียวทุกคนกลัวมันตื่นแล้วย้ายหนีไป ไอ้ตรงนั้นอะ รถแมคโครก็มารื้อป่าออกอะ กลัวแต่มันเสียงดังตื่นย้ายหนีออกไปหมดไอ้ทางบนนู้นเขาก็มาตัดกิ่งไม้กัน ไม่ได้ยินเสียงร้องเลย กลัวแต่จะย้ายหนี ไม่รู้ว่าตัวอะไรชน หลุดทุกหลัง แต่ไม่ติดสักหลัง ครับทุกคน คลิปนี้หนุ่มพิโลกก็พามาใส่บ่วงเนาะ หลังจากหิมะตกนะ หิมะตกละลายแล้ว ก็เลยพาทุกคนมาใส่บ่วงกัน ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกคน รอลุ้นกันต่อไปครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ใหม่ทุกหลังแล้ว กับบรรยากาศ กลับมา6 โมงละ6 โมงแล้วนะทุกคนดูดิ6 โมง 6 นาที เอาครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มพิโลกก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ว่าหนุ่มพิโลกไปทำอะไร สำหรับคลิปนี้ก็มาใส่บ่วงกัน พาทุกคนมาใส่บ่วงทิ้งไว้ละ เลิกงานเราก็จะมาดูกันเนาะว่ามันจะหมานไหม สำหรับนกไอ้ที่ไปดูกันอ่ะไม่รู้ผมไม่รู้มันชื่ออะไรถ้าคนไหนรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะทุกคน มันสวยดีอ่ะมันน่ารักดี ว่าน่าจะเป็นนกพิราบแต่นกพิราบสายพันธุ์ไหนไม่รู้ ผมก็ไม่เคยเห็นนะทุกคน อ่ะ ต้องขอตัวลากันก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ สู้ๆนะทุกคน